สวัสดีครับ ก็มาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเนาะสวัสดีเพื่อนๆชาวเพจนักล่าแดนอีสานนะครับเนาะถือว่าเป็น ชาวจังหวัดนครราชสีมาขอนแก่นชัยภูมิ หลายๆจังหวัดที่อยู่ในเขตอีสานนะครับเนาะ หลายๆคนก็สิว่าทุเรียนนี่ครับ ภาคอีสานเราปลูกบ่ได้ สิไปปลูกได้แต่บึงกาฬ สุรินทร์จังซี่นะที่เพิ่นปลูกนะครับพี่น้องเขาอาจจะเป็นความคิดไปว่าต้องเป็นดินภูเขาไฟไว้ปลูกได้บ่แม่นครับ จริงๆแล้วทุเรียนปลูกได้ ทุกอำเภอทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับเนาะคือว่า ผม ตามผมศึกษามานี่ผมกล้าการันตี10,000,000%นะครับปลูกได้เนาะพี่น้องปลูกเลย ถ้าอีพ่ออีแม่อยากปลูกกินเดี๋ยวนี้ผมปลูกอยู่ อำเภอแก่งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ ต้นนี้ผมลงได้ประมาณ2 อาทิตย์ ครับ เดินยอดแล้วครับพี่น้อง เดินยอด แต่ว่าทุเรียนเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ต้องการน้ำหลายนะครับเนาะแต่ว่าเขาไม่ต้องการแฉะเขาต้องการหดในชุ่มครับคำว่าชุ่มก็คือว่าจังซี่พี่น้อง ถ้าเขาไปเบิ่งในเพจของคนใต้เนี่ยเขาจะอธิบายหลายนะครับ คำว่าชุ่มนี่คือว่าให้เปียกพอประมาณนะครับนี่เปียกพอประมาณว่าอีสานเนาะครับ บ่ให้แฉะถ้าแฉะนี่คือหดลงเป็นตมเขาเอามือไปคมเละอัน บ่เอาครับแบบนั้น ครับ แล้ว วิธีปลูกนะครับวิธีปลูกปลูกจังใดจังสิบ่ตาย เดี๋ยวผมเปิด นี่ผมเปิดเบิ่งนะ ถ้าเฮาลงดินนะครับบ่ต้องไปขุดใหญ่คือจังเพิ่นว่านะครับเด้อว่าขุด50คูณ50นี่บ่ต้องเลยครับ ขุดบาทบักจกหนึงเนี่ยเฮาเบิ่งว่า ถุงต้นกล้าเฮาสูงประมาณจักเซนส่ำนั้นแหละครับว่าเฮาให้นี่ครับ เบิ่งเลยครับ ผมสิบ่ถมโคนมันห้ามถมเลยครับผมบอกเลย ตัวนี้ ส่วนมากพี่น้องนี่ปลูก ย่านมันตายแม่นบ่ครับย่านหากตัวนี้มันบ่ได้รับสารอาหารเราก็จะเอาดินมาถมกบขึ้นประมาณเพียงจัก5 เซน6 เซนจังซี่ครับคือว่านั่นแหละครับมันสิตาย คันจังซี่นี่คือว่า หากหมู่นี้ครับ ผมก็บ่อยากขุดนะครับผมอยากมันตายนี่เห็นบ่ครับ หากหมู่นี้มันสิเป็นหากหมู่นี้มันสิเป็น ว่าง่ายคือมันเป็น ท่อทางเดินหายใจของมันก็ว่าได้ครับว่าหากมันจะมีอยู่ประมาณ4ชั้นนะครับเนาะ 3-4 ชั้นว่า แต่ว่ามันลึกลงไปเนี่ยก็บ่เกินเมตรหนึ่งมันต้นใหญ่นะครับว่ามันจะมีหากบนนี่สำหรับ ดูดอากาศหายใจกรองอากาศ ดึงเอาอากาศมาเป็น อากาศออกซิเจนออกมาเป็นสารอาหารนะครับมาทดแทน นี่เขาไม่ต้องถมครับนี่เขานี่หดน้ำช่วงนี้ก็แค่นี้ครับ ขุดปลูกห้ามปุ๋ยฮองพื้นเด้อพี่น้องที่พ่ออีแม่ ผมขอร้องเลยว่าหนึ่ง ขี้งัวขี้ไก่ ขี้หมู ห้ามฮองพื้นเป็นเด็ดขาดครับ แต่บางคลิปเพิ่นก็สิว่าฮองพื้นได้ฮองพื้นใบ ก็ฮองได้ครับ แต่ว่า เฮาต้องเอาไปหมักคือกันครับหมักจน มันหมดความร้อนครับ จนมันหมด แก๊สครับบอกไงคือหมดแก๊สเพราะว่าถ้าไปเฮาไปเอามาฮองพื้นปุ๊บเฮามาถมดินปุ๊บมันเกิดเป็นแก๊สแก๊สมีเทนคือแบบแก๊สหมู่นี้มันนี่เป็น ให้โทษกับหากต้นไม้นะครับสำนี้คือสิเข้าใจเนาะแม่เนาะครับไอ้พี่ทุกคนนี่ละวิธีปลูกง่ายๆนี่ผมบ่ได้ขุดหลุมให้ปลูกเบิ่งวิธีนี่ผมมาเบิ่งนี่ผมปลูกได้2 อาทิตย์นี่เดินยอดแล้วครับ อีสานเฮาปลูกได้ครับจังไดก็บ่ตายพี่น้องปลูกเลยได้กินพร้อม แล้วก็เฮาก็หดน้ำคือผมบอกแล้วหดน้ำก็คือว่า
แล้วหมุนขากล้องอันนี้ไปไส
คือว่า10 มื้อแรกก็หดทุกมื้อนะพี่น้องหดให้ชุ่มบ่แม่นหดให้แฉะครับ หลังจากนั้นก็หดมื้อเว้นมื้อเพราะเขาเนี่ยจังเขาเดินยอดจังซี่ผมก็หดมื้อเว้นมื้อครับ เนาะพี่น้องครับ วิธีปลูกบ่ยากครับ แต่ว่านี่เด้อพี่น้องเขาต้องมุงสแลนให้เด้อครับข้างบนห้ามมุงข้าง ครับ ข้างอ้อม ซีแกเขาบ่ต้องมุงเขามุงข้างบนเพราะว่า ให้เขารับแสงตอนเช้าจนฮอดประมาณ5 โมงเช้าปึ๊บ เนาะครับเนาะ ฮอด5 โมงเช้าปึ๊บพอตอนแดดเที่ยงฮอดบ่ายประมาณบ่าย 2นี่แดดมันสิร้อนจัดคือเขามุงนี่ไว้ปึ๊บ ก็สิเฮ็ดบ่ให้เขาเกิดใบไหม้ไปอย่างนี้ก็จังต้นนี้มันสิเป็นใบไหม้เนาะครับ ใบไหม้ย้อนหยังที่มันมาแต่นำร้านเขาที่ ผมซื้อมานะครับ ผมซื้อมามันก็เป็นจังซี่มาแต่ใดแล้วครับ เพราะว่า ร้านเขาอาจจะดูแลบ่ดีขึ้นจังไดครับผมก็บ่รู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเดินย้อนมาแล้วนะเดี๋ยวนี้ผมฉีดยา ฉีดฮอร์โมนให้แล้วนะครับแล้วก็ ขาดบ่ได้ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเราต้องหด ฮากเขาบ่ตาย100000%ผมการันตีได้นะครับ พี่น้อง เฮ็ดคือผมบอกคือว่าปลูกอีสานได้ บ่เสียก็ติดตามเพจไปเรื่อยครับเดี๋ยว ผมสิมีแนวดีๆให้ พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับว่าทุเรียนอีสานเฮาปลูกได้บ่ทุเรียน จังหวัดโคราชเฮาปลูกได้ทุกอำเภอนะครับเนาะ ปลูกเลย ถ้านั้นก็กดติดตามให้นะครับเนาะกดติดตาม แล้วมีคลิปใหม่ๆก็สิได้เบิ่งนำกันครับนี่เห็นบ่ เดินยอดครับเดินยอดตลอด เดินมันกำลังเดินยอดแล้วครับผมปลูกได้แค่ลงดินแค่10กว่ามื้อครับประมาณ2อาทิตย์นะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องติดตามกดไลค์กดแชร์ในเพจ สมศักดิ์ ยั่งยืนนักล่าแดนอีสานนะครับเด้อคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ